สวัสดีครับ ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวจะให้พี่แม็กพาไปดูว่าในบ่อเนี้ยตัวที่ใหญ่ที่สุดอะใหญ่แค่ไหนเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสได้สัมผัสได้ให้อาหารเลยด้วยไหมครับ
ครับผม
ผมต้องทำประกันก่อนไหม
ไม่ต้องทำครับ เพราะประกันไม่รับทำอันตรายเกินครับ
อื้อนี่เป็นไงโยนใส่ห่างด้วย เร็ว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 นี่ไปแล้วสุดเทียบตกแม่งมึงเอ้ยตก
ออกแรงเยอะไหมครับ คุณหมอตั้งชื่อหน่อยครับ
ชื่อเนครับ
เน
ครับ ชื่อผมเอง
โอเคครับ
แต่อย่างเงี้ยหางไม่สะบัดแน่นอนเอาแล้วพี่ไม่บอกผมล่ะ นี่พี่เป็นหมอจระเข้นะเอาน้ำสาดก็ได้เนี่ยแหมเป็นไง คือยังจระเข้เลี้ยงทำไม
อืม
นอกจากให้คนดูเนี่ยเลี้ยงทำไมจระเข้ตอนแรกพี่เสือบอกว่าที่นี่เขาอยู่มากี่ปีนะ
เจ็ดสิบห้าปีได้
เจ็ดสิบห้าปี
ถ้าไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดพลาดนะ ปกติเนี่ยพี่มีความทรงจำเกี่ยวกับหมอจระเข้นี่เยอะไหมภาพหมอจระเข้ในชีวิตพี่เนี่ยมีมีอะไรบ้าง
พี่เกิดมาครอบครัวพี่เนี่ย พี่ก็เป็นหมอจระเข้มาตั้งแต่เกิดละ
อ่าฮะ เฮ้ย จริงปะนี่
จำความได้ตั้งแต่สมัยปู่ทวด
เออ
เออเกิดมาเนี่ยพี่กำเทียนแหวกน้ำเกิดมาเลย
แหวกน้ำลงไป
ใช่
เออแล้วยังไงต่อทีนี้
นั่นแหละสรุปแล้ววันนี้เรามาฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำอะไรบ้างเออสาระมีอยู่แค่นี้แหละสวัสดีครับยกมือทุ่มหัว
สวัสดีครับทุบหัว เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอันนี้แหละพี่ผมเอาแล้ว เราอยู่กับพี่แม็กซ์นะครับพี่แม็กซ์สมภพลาดดี พี่แม็กซ์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลจระเข้มาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่จระเข้เกิดนะคือพี่แม็กซ์เกิดเกิดมาปุ๊บเนี่ย
ผมเกิดอยู่ที่นี่ครับ
ในนี้เลยเหรอพี่
ครับ เกิดที่ป่า
เกิดมาคือไงมีจระเข้มามือซ้าย
ไม่ใช่ครับ เราเกิดมาแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยมาแต่เกิดก็ดูแลจระเข้ตั้งแต่ตอน
จำควมด้วย
อนุบาลครับ
อนุบาลเลยเหรอ
ช่วยพ่อดูแล พ่อออกมาเราก็เดินตามเขาไปล้างบ่อช่วยเขา
ไม่มุกใช่ไหมพี่
ไม่มุกครับเรื่องจริงครับ
ไอเราก็ถามกะเอามุกไม่มุกไว้เรื่องจริง อันเนี้ยบ่อรวมที่ใหญ่สุดในนี้แล้วป่ะครับ
ใช่ครับบ่อพ่อแม่พันธุ์เจ้าก็อดซิลลา
ก็คือตัวที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในนี้
ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่แม็กพาไปดูว่าในบ่อเนี้ยตัวที่ใหญ่ที่สุดอะใหญ่แค่ไหนเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสได้สัมผัสได้ให้อาหารเลยด้วยไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเชิญเลยครับ
จับได้
จับได้ครับ
ให้อาหารได้
ครับผมใกล้ชิดเลย
ผมต้องทำประกันก่อนไหม
ไม่ต้องทำครับ เพราะประกันไม่รับทำอันตรายเกินครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วผมผมต้องอยู่ตรงไหนพี่
นี่ครับเจ้าก็อดซิลลา
เดี๋ยวแล้วไงพี่แล้วผมต้องไปตรงไหน
ไม้ เดินมานี่เลยครับ
ผมอยู่ข้างพี่แม็กซ์ได้ใช่ไหมแล้วมันจะไม่ฟาดพี่เหรอพี่เฮ้ย
ครับ นี่ครับเจ้าก็อดซิลลา
ไอ้เชี่ยมันใหญ่มากไอ้บ้าเป็นหมอกูก็กลัวจระเข้เว้ย
จับหางเลยครับ
จริงปะเนี่ย
ก้มจับเขาได้เลย นี่ครับเจ้ากอซิลล่าตัวที่ใหญ่ที่สุดใน
เชี่ยโคตรใหญ่
ในฟาร์มเลยครับ
ไอ้นุ่นก็ใหญ่แล้วนะ
ครับ อันนั้นเป็นน้ำจืดนะขึ้นมาแล้วครับ
คือถ้ามันมาผมหนีไปตรงไหนได้บ้างพี่
เดินออกทางนี้ครับอย่าวิ่งนะครับ เดินเอา
อย่าวิ่งนะ โอเค
คุณหมอไปให้อาหารได้เลยครับ ไปให้กับพี่คนนั้นเลย
ไม่เคยอยู่ใกล้จระเข้จริง ๆ ใกล้ขนาดนี้ไอ้เชี่ยแล้วแม่งใหญ่ด้วยมึงอย่าวอกแวกหันไปมองด้วยกูก็กลัว
เร็ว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 
อ้าวไม่มากินอ่ะ ไปน้ำแล้วอ่ะ
หนีแล้วได้ยินเสียงครับ
คือปกติเขาก็ไม่มากิน
ครับ เล่นตัว แต่วันนี้ได้โอกาสขึ้นมานอนข้างบนนะ
ผมเล่นบ้างได้ไหม
อะไรครับ
ไอ้เชี่ยเดินใส่เลยอื้อนี่เป็นไง โยนใส่ห่างด้วย
เร็ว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 
ลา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 
อันนี้เป็นเป็นเป็นสัญญาณใช่ไหมพี่
เรียกเขามาครับ
เขาเขาเขาเรียกปุ๊บอย่างนี้มาปั๊บเลย
ครับเร็ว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 
เราเราโยนลงน้ำได้ไหมพี่ หรือควรโยนบนบก
โยนบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ครับ มามุมมุมนี้ก็ได้ครับเชิญมุมนี้เลย
อืม คือไม่ใช่ว่ามันจะวิ่งมาหรอก คือเราจะหกล้มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พี่ดูรู้ไหมพี่ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้โหนกเขาจะสูง
โหนกคือตรงไหนครับ
โหนกนี่หลังตานี่ครับ
จิ้มให้ผมดูหน่อยตรงไหนพี่
จิ้มก็งับมือผมแล้วครับ เนี่ยก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าใช่มันก็อดซิลล่า
<laughs> เฮ้ยนี่ ไม่มีขาด้วย นี่กอซิลล่าอยู่นู่น
นั่นนะครับเขาจะไล่กัด
อ๋อ เพราะเขาใหญ่มาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือทะเลาะกันเอง
ครับ
ขาด้วน
ใช่ครับน่ะเห็นไหมเขาไล่กัดแล้ว
อ๋อ
หลักๆก็มีจะมีตัวนี้นะครับออสการ์น้องของเจ้ากอดซิลล่า
อ๋อ
ครับมาเร็ว
ถ้าสมมติจระเข้ไม่มีฟันแล้วมันงับ น่ากลัวไหมพี่
เจ็บเหมือนกันครับนี่ครับ ให้กับ
เอ้า แล้วพี่เขาอยู่ดีๆก็ยื่นมาให้ผมเนี่ยนะ
อะไรครับ เอเอ็มเอาไม้มาใกล้ใกล้หน่อย
แล้วผมต้องทำยังไงพี่
ยื่นให้เลยครับ
อ่ะ นี่กิน เออว่ะโคตร smooth อะ smooth as silk อะ
ออสการ์กินเร็ว กินเร็ว
ถ้าผมจะจับนี่ผมผมต้องปล่อยไม้
เอาใหม่ครับเอายื่นให้เขาก่อน
อึ๊บ โอ้โห พ่อก็ขี้เกียจเกิน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า พอแล้วแค่นี้แหละ
เออกินเร็ว
อ๋อพี่จับได้อย่างนี้เลยเหรอ
กินเร็ว กินเร็ว
นี่ไปแล้วสุเทียบตกแม่งมึงเอ้ยตก
ออกแรงเยอะไหมครับ
ฮะมา จะไปกลัวอะไร มาเร็ว อย่าทิ้งฉันไปโอ้ยเหี้ยแรงเยอะ แล้วจระเข้มันกินกันเองไหมครับ
เวลาแบบผู้อ่อนแอ
ก็โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
แต่ถ้าตัวใหญ่กับตัวเล็กอยู่ด้วยกัน คืออาจจะไม่กินแต่อาจจะรังแกไล่กันอย่างนั้น แล้วอย่างเงี้ยมันออกไข่ตามดินตามอะไร
นั่นนะครับ เห็นไหมครับบ้านที่เขาทำข้อกไข่อยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ แล้วเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเก็บไหมครับ
พวกผมเนี่ยครับเป็นคนเข้าไปเก็บ
แม่ห่วงไหม
หวงครับเป็นพิเศษดุด้วย
ผมเคยได้ยินมาว่าไอ้จระเข้เนี่ย ถ้าไข่ด้านนี้ออกเป็นตัวผู้ด้านนี้ออกเป็นตัวเมียใช่ไหมผมจำผิดไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เก็บมาจากเราเอาไปบุกรังเขามาใช่ไหมเก็บขึ้นมาคือว่าท่าไหนท่านั้นเลย
ครับ
เอาดินสอขีดไม่ให้พลิกไม่ได้ครับ
อ๋อพลิกไม่ได้ ก็คือถ้าพลิกไข่ก็จะเสีย
ใช่ใครเชื้อจะตายครับ
อันนี้คือมาทำอะไร
ขึ้นมากินอาหารครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อครับ แต่ขึ้นบ่อย
อ๋อ
คุณหมอตั้งชื่อหน่อยครับ
ชื่อเนครับ
เน
ครับ ชื่อผมเอง
โอเคครับ เอาให้เนหน่อยครับ เน
ชื่อชื่อสมมเนพี่ เอาชื่อสมมเนเลยโคตรเท่
ให้คุณหมอให้หน่อย ให้ให้ให้สมมเนหน่อย
วันนี้ผมมีโอกาสได้ตั้งชื่อ เดี๋ยวกลับไปพี่ก็ลืมว่าตัวไหน
ไม่ลืมครับ ไม่ลืมจำได้ครับ
เหรอ
อ่า
ตัวนี้ได้ชื่อผมแล้วชื่อสมมเนหนึ่งสองฮึบโอ้โหจับมือดิ
จับเลยครับนั่น
เราอยู่กับคนละที่ก็ได้เพื่อน นายอยู่เป็นโลกของนายไปเลย เราอยู่ของเรานี่แหละ เราเลิกคบกันวันนี้นะเพื่อน นายไม่เข้าใจเราหรอก
สมมเน bye bye
ใช่ สมมติเนี่ยอันนี้เพื่อนเราคนเดียว นายไม่ใช่นะ นี่นี่เพื่อนเราคนเดียวไปคุยกับครูด้วย ไปพี่ลุยเลย
ก่อนอื่นก่อนจะลง
เปิดประตูก่อน อ๋อโอเค เคาะด้วยพี่
เดี๋ยวเลยครับ
ไอเชี่ยมีอยู่นี่ด้วย
หน่วยแรกเข้าประจำที่
แล้วปกติ size size จระเข้ที่เราเลือกมาแบบตัวที่แสดงเนะครับต้องไซส์ประมาณไหนครับ
ใช้ตั้งแต่สองเมตรขึ้นไปถึงสามเมตร
คือไอ้พวกนี้ที่เราเราเอาหัวมุดเข้าไปก็คือไซส์นี้
ใช่ครับใช้สามเมตรขึ้นไปเพราะเขาจะอ้าปากกว้างลักษณะเขาจะโชว์ง่ายกว่า
ครับพี่เอ็มเคยโดนงับหัวยังพี่ โดนทุกคน
ครับแสดงต้องโดนทุกคนไม่งั้นไม่เก่ง มันเป็นเรื่องปกติครับ พอเราโชว์สัตว์พวกนี้
คือไงงับงับแล้วเขาปล่อยไหมครับ หรืองับแล้วบิด
ปล่อยครับเขาก็งับเสร็จแล้วเขาก็ปล่อย
อ๋อแค่นั้นว่าตกใจ ปกติจากเริ่มโชว์เนี่ยพี่เราจะแบบเริ่มจากยังไงก่อนครับ
เริ่มโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเอางี้เริ่มฝึกก่อนดีกว่า
อ่า เริ่มฝึกก็เหมือนกับที่ว่าเราอยู่กับจระเข้ให้คุ้นให้ชินก่อน
ครับ ครับ
เลี้ยงบ่อเลี้ยงจระเข้ตามบ่อให้อาหารตามบ่อเปิดน้ำล้างบ่อฉีดน้ำให้เขานั่นคือการลักษณะที่เราต้องสังเกตพฤติกรรมของจระเข้จะเป็นแบบไหน
อ่า ครับ
แล้วก็พอแบบรู้จักพฤติกรรมของจระเข้แล้วพามาฝึกในบ่อจระเข้
อ๋อ ก็จะได้คือจะได้รู้จังหวะอ่าว่าจังหวะทีนี้เอ้ยเขาจะอึอะอะไรแล้วเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อืมก็อย่างให้ชินก่อน
รู้จักพฤติกรรมของจระเข้ก่อน
ครับ
จะได้คุ้นชินกับจระเข้เพราะเราเลี้ยงทุกวันเราทำแบบนี้ทำซ้ำๆทุกวันเราจะได้รู้จักพฤติกรรมเพราะจระเข้เขาเป็นสัตว์หน้าเดียว เราไม่รู้หรอกเขาจะโกรธเมื่อไหร่หน้าตาเขาไม่แบบ
ไม่ยิ้มเหรอพี่
ไม่ยิ้มครับ ยิ้มไม่ได้ ก็หน้าเขาหน้าเดียวครับ หน้าเดียวเลยครับ
<laughs>
อย่างช้างอย่างเสืออย่างอะไรพวกนี้เรายังดูออกใช่ครับ
อ่ะยังพอรู้ แล้วเขาก็จำครูฝึกได้
จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ เขาอาศัยแบบเขาก็ทำทุกทุกวันเขาก็ชินเขาก็ฟังเสียงเรา
อ๋อแต่เสียงนี่รู้
ครับ
พอรู้ว่าอ่าเป็นคนเป็นอนิมาแล้วนะเดี๋ยวจะทำอย่างนี้กับกูอีกแล้วนะ
ครับ
ตัวที่เข้ามาครับ เราต้องคัดนิสัยใจคอเขาไหมหรือว่าใครก็เหมือนกัน
ก็ต้องไปเลือกดูครับซุ่มดูก่อน
มันจะมีตัวที่เชื่อง แบบไอ้
มันไม่เชื่องครับ เขาไม่เชื่อง
ไอ้เจ้าอ๋อไม่เชื่องเหรอ
คือเราไปดูพฤติกรรมไปดูว่าเขาอ้าปากกว้างลักษณะได้ไหม แล้วก็มาฝึกในบ่อนี้
อย่างไอ้เจ้าไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ลองลองมาจากเจ้ากอซิลล่าชื่ออะไรนะพี่
ออสการ์ครับ
ออสการ์อย่างนั้นออสการ์อย่างนั้นนะครับเอามาเอามาอย่างนี้ได้ไหมถ้าตัวไม่ใหญ่
มาโตได้ครับ
ถือว่าโอเค เชื่อง
ครับ แต่เขาใหญ่เกินไปเรา
อืม
ลุกสู้แรงเขาไม่ได้
ครับ พอเราโอเคละรู้พฤติกรรมเข้ามาคราวเนี้ยเวลาที่เราแสดงโชว์อะไรกับเขาอย่างเงี้ยครับเราเราเริ่มจากอะไรยังไงก่อนพี่ต้องต้องแบบให้เขารู้ตัวก่อนไหมต้องปรับอะไรเขาก่อนไหม
เราปรับตัวเรา
เขาก็คือเรื่องของเขา
ใช่เดี๋ยวลบก่อนต้องระเบิดปาก
ทำไมถึงต้องสาดน้ำพี่
ปากมันเอาขี้ลงแล้วครับถ้าพื้นมัน
ไม่ลื่นใช่ไหม
ไม่ลื่นครับสำหรับผมนะไม่ลื่นคนอื่นไม่รู้
ถ้าเข้ามาใกล้ผมผมทำไงพี่ ถอยใช่ไหมหยุด stop แม่รู้ภาษาอังกฤษด้วย ไม่มีใครใช่ไหมเอ้ยแล้วไอ้จังหวะที่เราที่เราล้วงไปในปากเนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้อะไรไปสัมผัสในปากมันจริงไหมครับ คือถ้าโดนปุ๊บแล้วมันงับเลยหรือเปล่าครับ
อันนี้มันอยู่ที่ว่าตัวที่เราฝึกหรือเปล่าสำหรับตัวไม่ฝึกตามธรรมชาติ
เออ
งับโดนนิดเดียวก็กัด
แต่ถ้าไม่โดนล่ะพี่ สมมติว่าเนี่ยอาปากอย่างนี้ผมเอาไม้ไปแว่งแว่งแว่งแต่ไม่โดนอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ถ้าโดนปุ๊บงับเลยแต่ถ้าตัวที่ฝึกบางตัวก็
งับ ครับ ไม่เป็นไรครับ
ก็ชินแล้วไม่งับก็มี
ใช่ครับสำหรับที่ฝึกมานี่เพราะลูกค้าต้องใกล้ชิดเรามายืนคุยกันตรงนี้ เราจับสัมผัสได้ แต่ถ้าเกิดแบบพวกที่ไม่ได้ฝึกยืนในไกลนี่เขาจะหันมาหาเรา
อืม อันนี้คือฝึกแล้ว
ใช่ครับ
อย่างอันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบปีครับ
สามสิบแล้วเหรอ
ครับ
อ่ะอย่างนี้มีสี่เกตงี้หมายความว่าเป็นลูกผสม
น้ำจืดครับ
อ้าวสอบตกอีกแล้ว
น้ำจืดก็จะมีสี่เกล็ดเหมือนกัน แต่ลูกผสมลักษณะเขาจะปากแหลมเหมือนน้ำเค็ม
อืม
และเขาจะมีสี่เกล็ดที่คอ แต่ถ้าน้ำเค็มแท้ๆเลยจะไม่มีเกล็ดที่คอ
ครับ แล้วสีมีผลไหมครับ สีดำสีน้ำตาล
น้ำจืดมีทั้งน้ำตาลทั้งดำเหมือนกันครับ
อืม
แต่สำหรับตัวที่ดำก็จะอายุเยอะหน่อย
อ๋อพอเริ่มอายุเยอะแล้วก็ดำ
ใช่ครับ
แล้วต่อไปปุ๊บอ่ะพอขึ้นมาปุ๊บยังไงกันต่อครับพี่
ขึ้นมาสมมุติเราจะฝึกเอาท่าพื้นฐานเลยแรก ๆเลย
อ่าเอาที่พื้นฐานก่อนครับ
จับจระเข้นี่คือพื้นฐานเริ่มต้น
ครับ
อุ้มจระเข้ก่อนเลยครับ
พี่อุ้มตัวนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ อุ้มเราอุ้มคือว่าที่ฝึกนะ ให้เรารู้จักกับจระเข้ใกล้ชิดกับจระเข้เพราะว่าเวลาเราฝึกโชว์อันดับแรกอะต้องอุ้มจระเข้ก่อนเพราะเราจะได้รู้เราใกล้ชิดเราไปนั่งจับคอนั่งบีบขานั่งอะไรเขา
ครับ เราก็จะได้รู้มุมรู้จังหวะเขา
ใช่ครับ จะได้รู้จังหวะหลบด้วย
อย่างใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังที่แบบเฮ้ยต้องสังเกตต้องระวังอย่างเงี้ยครับ มีอะไรที่ต้องควรต้องระวังบ้าง
ระวังหัวกับหางครับ
อืม
หลบให้ดี แล้วก็เวลาเราเล่นตัวเดียวเนี่ยแล้วตัวอื่นมาเราก็ต้องมองให้รอบเพราะเราหลบเราหลีกให้รู้เนี่ยแหละพื้นฐานที่สำคัญเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าเราลากอยู่ตัวอื่นอยู่ข้างๆกระโดดงับขาแล้วแบบต้องดูให้ดีให้ละเอียดพลาดไม่ได้
อืม พอเริ่มจากอุ้มละรู้ละ
ครับ
เวลาโชว์ยังไงต่อพี่
โชว์ใช่ไหมอ่า
ครับ
แล้วก็จะมีจระเข้ก็เป็นตัวนี้เลยง่ายๆคือแบบเราไม่ได้ฝึกนะเราเอามือใส่เข้าไปในปาก เราต้องไปใส่กับจระเข้ปลอมก่อน คนที่ฝึกใหม่นะเขายังไงเขาก็กลัวอยู่แล้วก็ลองไอ้เข้ปลอมไปก่อนแล้วกัน พอเขาคุ้นชินได้ เราก็มาใส่ให้เล่นตัวจริง
แรกๆก็อาจจะเป็นแบบงี้
อ่าแค่ลองดูอย่างเงี้ยครับ
งี้อ่า
เขาเราทำหน้างานจริงอ่ะพลาดมานี่จบเลย
งับปั๊บมันไม่ถึงกับขาดน้องพี่
ไม่ขาดครับ
แต่เป็นแต่วิ่งวิ่งอะไรนะเขาเรียกเวอร์เออเวอร์แล้วจังหวะที่แบบ
ครับ ครับเบอร์เบอร์ จังหวะเรานี่สำคัญ
เอาหัวเอาหัวเข้าไป
จังหวะเรานี่ต้องอ่านเข้ให้ออกครับ
ครั้งแรกที่เอาหัวเข้าไปนี่ของจริงของปลอมก่อนพี่
ก็ของจริงเลยครับ แต่มือเราสำคัญกว่าเอามือมันอันตรายกว่า
อ่า มืออันตรายกว่าทำไมอะพี่
มือคือจระเข้เราไม่ได้ฝึกหัวคือแบบเราจะฝึกใหม่ให้เขา soft ลงมาหน่อยให้เขา
อ๋อหัวหัวนี่ฝึกแล้ว
soft ลงมาหน่อย
เนี่ยตัวนี้หัวได้ไหมพี่
ได้ครับ
แต่อย่างเงี้ยหางไม่สะบัดแน่นอน
สบายครับ
เอาแล้วพี่ไม่บอกผมล่ะ
จับหางได้ครับ
เอาอีกละลากได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
แน่นี่ อุ้ยขอโทษครับ วางแรงไปหน่อย <laughs> นี่พี่เป็นหมอจระเข้นะ เอาน้ำสาดก็ได้นี่แหมเป็นไง คือยัง
เดี๋ยวจะให้จูบปากจระเข้เอาไหมครับ
ไม่เอาครับ ได้จริงเปล่าพี่
ได้ครับ
ถ้าพี่ว่าปลอดภัยผมก็เอา
ท่านก็เอา
อันนี้คือการสัมผัสเบา
ถ้าไปรุนแรงเนี่ยก็จะ
ๆ ผมว่าไม่ดีกว่าเพราะผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ารุนแรงกับเบาเนี่ยมันเท่าไหน
เราสัมผัสเบาๆ
นอกจากผมเนี่ยพี่มีใครเคยมาแล้วลองบ้างแล้วไหม
ไม่มีครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
แล้วทำไมพี่ถึงให้ผมทำโพลแรกพี่
ลองของครับ
แน่นะพี่
อย่าล้มไปหาเขานะ จริงนะครับของจริง
โอเค ขอบคุณครับ
เอาหัวใส่ด้วยไหมครับ
ไม่ครับ
เลยครับคุณหมอ
จับแค่นี้พอไหมครับ
อ่า มาเลยครับ เดินกลางๆนะอย่าไปเดินชิดกัน
ถ้าเขาขืนทำไงพี่
ดึงเลยครับ ดึงมาเลย ได้ขึ้นไปให้ครึ่งตัว
อะ ครึ่งตัวอึ๊บ
ถ้าคุณหมอหมุนลงน้ำ
โอเค อะ เออเขาไม่เขาไม่สะบัดหางเนาะบอกพอก็รู้ว่าพอด้วย
สูบได้ครับ
เอาอีกแล้ว
สูบได้ครับ
นั่นแน่ไม่เอาแล้วพี่ผมทีเดียวพอแล้วครับ ข้อดีของลูกผสมคือยังไงพี่ทำไมเราถึงเอาเอาลูกผสมมา
ลักษณะมันจะได้ทั้งน้ำเสียง
ครับ
แล้วเป็นลูก
ไอ้ตรงไหนที่เขาเรียกก้อนขี้หมาครับอ๋อจริงๆก็โดนได้ไม่มีอะไร
แต่ว่าเป็นจุดอ่อน
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมครับ จุดอ่อน
นิ่มครับทั้งตัวจะแข็งหมดแต่ตรงเนี้ยก็จะนิ่ม
ของผมนิ่มทั้งตัวพี่แข็งที่เดียว
ครับผม
อันนี้ผมจับได้ไหมครับ
ได้ครับ
สอนก่อนพี่
จับเลยครับ จับได้ครับ
ครับ นะ แล้วพี่ตะกี้ทำไมอะ อ๋อ มันนิ่มอย่างนี้
ครับนิ่มนิ่ม
โอเค อย่ามาปั๊บแถวนี้นะ น่ะ
วัดหมดเลย
แล้วฟันเอาไปทำอะไรครับพี่
ไม่ได้เอาไปทำนะครับ
เอาไปขายได้ไหมพี่
ไปดีกว่า
เหรอ
ไม่ได้ขาย
นี่เป็นครั้งแรกเลยในชีวิตผมที่แบบเนี่ยใกล้จระเข้อย่างเงี้ยค่อนข้างตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะสังเกตสีหน้าท่าทางยังไง คืออย่างอื่นเหมือนที่พี่บอกอะมันดูออกเนาะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องใจรักแล้วก็ไม่มีอะไรมาใช่ไหม <laughs> ก็เป็นอาชีพที่ใจรักพอสมควร ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาแล้วก็เข้ามาอย่างนี้ได้ใช่ไหมเออถือว่าวันนี้ผมแบบมีประสบการณ์ชีวิตใหม่มากเลย แต่ว่าเท่าที่ดูแล้ว ผมไม่น่าจะเอาเป็นอาชีพใหม่ผมได้นะ
ต้องใช้เวลา
เออต้องใช้เวลาต้องอยู่กับมันจนสังเกตอาการได้เนาะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับสัตว์พเนจร ขอบคุณพี่เอ็มกับพี่แม็กซ์มากเลยครับวันนี้ที่ให้ประสบการณ์ดีกับผมขอบคุณมากครับ ผมจะไม่ลืมเลย ขอบคุณเจ้าอะไรนะพี่วันเฉลิมด้วยนะครับขอบคุณมากนะลูกวันนี้ที่มาช่วยกันโชว์แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะพาไปไหน ตามกันดูครับสัตว์พเนจร จุ๊บๆกดไลค์กด subscribe subscribe กดอะไรกดไปเป็นกำลังใจให้ผม วันนี้สัตว์พเนจรลาไปก่อนนะครับ จุ๊บๆโอเค มาอยู่ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย พี่อย่าไปทำมันสิ
คุณหมอเดิน คุณหมอ คุณหมอมาทางนี้
ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ ไม่ทันมอง แล้วถ้าผมจูบปากจระเข้วันนี้กลับไปบ้านเมียผมจะให้จูบปากเหมือนเดิมไหม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอครับ
อ๋อ
อยู่ที่คุณหมอนะครับ
ถ่ายทันปะเนี่ยตอบไม่ทันปุ๊บกูไล่เตะเลยนะ เดินไปเร็วๆขึ้นไป เร็ว นอนหน้าบันได โอเค พอแล้ว